และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังจุดพักผ่อนของผู้แสวงบุญครับทุกคนนะแล้วก็วิ่งไปทางซ้ายมือนะครับจากแผนที่เมื่อกี้ครับแล้วก็บินขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็สังเกตดูด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีแมปที่ยังไม่เปิดนะครับตรงนี้นะมันจะมีเจ้าหมัดครับทุกคนนะก็ไปช่วยหมัดก่อนนะครับนี่ไอ้หมัดกูมาช่วยมึงแล้วนี่ตัวนี้เป็นคือหมัดใช่ไหมเนี่ย <laughs> แต่มันน่ารักดีเนาะแล้วก็ช่วยมันไปเรื่อยๆนะครับมีหลายตัวมากๆเนาะและให้เราขึ้นมาด้านบนครับและเราก็จะมาอยู่ยังจุดพักผ่อนของผู้แสวงบุญแล้วนะครับและเราจะได้เจอกับเชอร์มาด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับแต่เชอร์มาแกก็กำลังให้กำลังใจผู้แสวงบุญอยู่นะครับแล้วก็เตือนแกนะครับว่าเสียงเพลงมันอาจจะนำพาศัตรูมานะเชอร์มาส่วนเชอร์มาไม่สนนะครับเชอร์มาบอกว่าถ้าศัตรูมาเดี๋ยวข้าจะใช้เสียงเพลงบรรเลงให้เขาเข้าใจข้าเองส่วนเราก็โอเคปล่อยเชอร์มาไว้แบบนั้นแหละครับทุกคนเอ้ยมันไม่เชื่อเรานะเนี่ย และเราเข้าไปยังที่พักข้างในครับด้านในก็จะมีผู้แสวงบุญเหมือนกันนะครับตาลุงคนนี้ก็มาพักที่นี่เหมือนกันนะครับนี่และแกก็เสนอขายของให้เราอีกแล้วครับนี่มาแสวงบุญมันก็ต้องหาตังค์ด้วยอะไรเงี้ยครับทุกคนนะและให้เราพยายามเดินทางขึ้นไปด้านบนครับทุกคนนะนี่แล้วเราก็จะมาโผล่ที่ GreyMoor นั่นเองครับนี่ GreyMoor หรือ GreyMoor นะครับตรงเนี้ย และให้เราเลือกไปทางขวามือของ GreyMoor นะครับตอนที่เรามาถึงแล้วนะครับเราจะได้เจอกับชาครานั่นเองครับและชาคราก็จะเตือนเรานะครับว่าแถวนี้นะมันมีแมลงบินอันตรายมากเจ้าจงระวังด้วยแต่เจ้าอย่าลืมซื้อแผนที่กับข้าด้วยเพราะว่าข้าก็หาตังค์เหมือนกันและทีนี้ไอ้แผนที่ GreyMoor ครับมันก็จะปลดล็อกหลังจากที่เราได้แผนที่มาครับทุกคนนะนี่เลย70ลูกประคำนะครับ และหลังจากได้แผนที่มาแล้วให้เรากลับไปทางเดิมครับแล้วก็ย้อนมาด้านซ้ายมือนะครับเราจะได้เจอกับร้านขายเบียร์ครับทุกคนนะให้เราเข้าไปด้านในเลยนะครับเราจะได้เจอกับเจ้าของร้านนะครับแกก็จะชวนเรานะครับซื้อเบียร์อย่างเดียวเลยนะครับแล้วแกก็บอกว่ามีคนต้องการให้ช่วยนะถ้าอยากรู้ก็ไปหาเธอได้แล้วก็ขึ้นไปด้านบนที่ชั้น2นะครับที่ร้านขายเบียร์นะจะได้เจอกับหนูน้อยครับมีชื่อว่า Nuu นะครับแกก็จะให้สมุดภาพโปเกมอนแก่เรานะครับสมุดภาพโปเกมอนครับก็คือถ้าเราไปจัดการศัตรูตัวไหนครับมันก็จะบอกรายละเอียดของศัตรูตัวนั้นนั่นเองครับไปกันต่อครับทุกคนนะมาทางซ้ายมือนะครับและเราจะได้เจอกับตะลุงการ์มองด์นะครับแล้วก็จะเจอกับ Zaza ด้วยนะครับไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับนี่พอมาถึงตะลุงก็ด่าเราเลยนะครับนี่มาปลุกข้าทำไมเนี่ยส่วนเราก็บอกว่าไม่ข้าแค่เดินผ่านมาเฉยๆนะมี ขี้หมา2ตัวกองอยู่ <laughs> อ่ะลุงก็บอกว่าเจ้ากล้าดียังไงเนี่ยจะมาจัดการข้างั้นเหรอหรือว่าจะมาปะทะดาบเนี่ยส่วนเราก็ไม่ใช่แต่ลุงก็มองเรานะครับว่าเราถือดาบมาด้วยนะก็น่าสงสัยนะครับแล้วแกก็บอกว่าถ้าเจ้าอยากจะปะทะดาบกับข้าเสียแรงเปล่าเถอะเพราะว่าข้ากำลังง่วงเจ้าคงไม่ได้เจอร่างสุดยอดของข้าแน่ไปเถอะข้าจะนอนต่อไปกันต่อทุกคนนะ ให้เราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับนี่มายังด้านล่างตรงนี้ครับเราจะได้เจอกับโบสถ์ยมทูตนะครับทุกคนนะนี่เลยมันจะมีทางเข้าอยู่นะครับพอเราเข้าไปด้านในแล้วนะครับในโบสถ์ยมทูตนะครับให้เราหาสถานที่ที่มันอยู่ด้านบนนะครับหลังจากจัดการบอสข้างในแล้วนะครับเป็นเหมือนมินิบอสนะบอสกันไกลเนี่ย <laughs> ก็คือมันไม่มีประวัติเลยถ้ามีประวัติน่าจะอินมากกว่านี้เนาะไอ้พวกบอสต่างๆนะ และทีนี้ครับเราจะได้ skill ใหม่ครับทุกคนนะมันก็คือ skill ยมทูตนั่นเองครับนี่ skill The Ripper กันเลยทีเดียวเชียวครับนี่เลยมันก็จะทำให้เราตีแรงขึ้นเนาะหลังจากได้ skill มาแล้วครับให้เราออกไปด้านนอกเลยครับนี่แล้วก็มาเจอกับบอสนะครับตรงท่าเรือลึกตรงนี้นะ นี่ครับ มันก็คือบอส Moorwing นั่นเองครับนี่แล้วก็จัดการมันไปนะครับไอ้บอสตัวนี้ครับมันก็จะอาศัยอยู่แถวท่าเรือตรงนี้แหละนะครับแต่การจัดการมันนะครับไม่ได้อะไรตอบแทนเลยครับทุกคนนะตีเอามันเฉยๆนะครับเนี่ย หลังจากนั้นให้เราวิ่งไปทางซ้ายมือครับทุกคนนะเราจะได้พบประตูอยู่ครับและด้านในครับก็จะมีแท่นศิลาอยู่นะครับนี่แท่นศิลาก็จะจารึกนะครับบอกว่าชุมชนแห่งนี้ยินดีต้อนรับนักแสวงบุญที่นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านพักกายพักใจที่นี่ ขอให้พลังสถิตอยู่กับเจ้าและพวกเราจะพาคุณก้าวหน้าไปข้างหน้าและเราเดินไปทางซ้ายมือครับทุกคนนะ ก็จะได้เจอกับฉาก cutscene ครับทุกคนเท่ๆเลยนะครับเฮ้ย แสงอะไรวะนั่น <laughs> เฮอร์เนสทำไมเสียงแหลมจังวะ โอ้โหแต่ฉากนี้ก็ทุกคน ยังหลอนเลยแหละบอกตรง โอ้โหพวกแมลง โดนเส้นไหม ยึดตัวไว้ทั้งหมดครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสถานที่แห่งนี้ และสถานที่แห่งนี้มันก็คือเบลฮาร์ดดินแดนผีสิงและให้เราเดินทางมาที่เชลวูดครับทุกคนนะแล้วก็มาทางซ้ายเรื่อยๆครับเราจะได้เจอกับชาครานะครับนี่แหละคือวิธีที่นักรบท้าทายกันแม้เจ้าจะเป็นแค่เด็กที่เพิ่งเกิดแต่เจ้าก็เป็นนักรบเช่นกันท่าทางอาวุธและการเคลื่อนไหวล้วนประกาศเช่นนั้น
Mieszko.
ข้าเป็นนักเดินทางในเผ่าของข้าและกำลังทำแผนที่ดินแดนเหล่านี้อยู่ข้าสามารถแลกเปลี่ยนกับเจ้าและเสบียงได้หากเจ้าต้องการเอาขายของกูอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเราได้แผนที่เบลฮาร์ดมาเลยว่ะแล้วก็แผนที่เชลวูดด้วยครับจังหวะนี้อ่ะ
Wa, wa.
ตอนนี้คุณได้ซื้อแผนที่หมดแล้วรวยจังวะ พอซื้อแผนที่เสร็จครับทุกคนนะให้เราไปด้านบนของเชลวูดนะครับเราจะได้เจอกับบอสซิสเตอร์สปรินเตอร์นะครับนี่ชื่อโคตรเท่ครับคุณป้าคนนี้ครับก็จัดการคุณป้าไปครับไม่รู้จัดการก็จัดการให้หมดนะครับเพราะว่า <laughs> นักแสวงบุญหรือบอสต่างๆนะครับพวกแมลงนะมันควบคุมตัวเองไม่ได้ครับเจอใครต้องจัดการหมดครับทุกตัวที่มาโจมตีเรานะครับแต่เราไม่ได้รางวัลเช่นเคยครับทุกคนเอ๋ย และทีนี้ครับให้เราตามมาเรื่อยๆครับและเราจะได้เจอกับ skill ที่เราตามหาอยู่นะครับนี่ตามแผนที่มาเลยครับทุกคนนะ และนี่ก็คือ skill ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับในเกมนี้ ธิดาแห่งดินแดนอันไกลโพ้นพวกเราผู้ยังคงอยู่ได้รอดมานานถึงเพียงนี้ผู้พันพลังของเราไว้กับเจ้าทวงคืนอนาคตของอาณาจักรอันน่าหลอนของเรา นี่ครับทุกคน skill นี้ครับเราก็สามารถที่จะยึดเกาะผนังได้แล้วครับแบบนี้เลยนะ นี่โคตรโกงมันเป็น skill ที่โคตรโกงมากดูดินี่กระโดดขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องเปิดโปรก็ได้นะครับเนี่ย <laughs> ต่อไปให้เรากลับมาที่เบลฮาร์ดครับทุกคนนะ มันจะอยู่ด้านบนนี่แหละนะต้องอ้อมจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับนี่มาช่วยไอ้หมัดก่อนนะครับนี่ไอ้หมัดช่วยแล้วเว้ยไม่ขอบคุณสักคำ หลังจากนั้นให้เราลงไปด้านล่างนะครับของเบลฮาร์ดนะครับเราจะได้เจอ โอ้โห พวกเขาจะรวมการรวมประสานบนเส้นด้ายของคุณ ของขวัญสำหรับการตื่นของคุณโลกที่ร้อยเรียงเพื่อรับใช้
Vienta!
สิ่งมีชีวิตเอ๋ยกรงเล็บของคุณนำทางเส้นด้ายคำสาปเหล่านั้นแต่คุณไม่ใช่ต้นตอของพวกมันทั้งหมดหรอก คุณมีบทบาท อะไรในความทุกข์ทรมานอันโหดร้ายนี่ พูดอะไรของมึงเนี่ย <laughs> โอ้โห นางมาแล้วลูกเกิดที่หายากได้ลูกน้อยอันล้ำค่าของวอร์มและวีเวอร์ ลูกหลานของเราผู้กล้าหาญที่หนีไป เธอพบทางกลับบ้านแล้วสินะในที่สุด กระดองผ้าไหมและกรงเล็บ อันวิจิตรงดงามเพื่อท่านแม่ขอให้ข้าครอบครองนางทั้งหมดเพื่อท่านอย่าบอกนะว่าเอา เป็นบอสวะทุกคนบอสแม่ไม้ซะด้วย สำหรับบอสแม่ไม้ครับทุกคนนะบอกได้เลยว่าจัดการยากมากเลยนะครับนี่เพราะว่าเธอนะครับมีความคล่องแคล่วเป็นอย่างมากครับและที่สำคัญนะครับเธอมีถึง2ชีวิตครับทุกคนนะจะเพิ่งได้ใจนะครับหลังจากจัดการเธอครั้งแรกไปได้นะครับเธอจะมี2ชีวิตเลยนะ และหลังจากที่จัดการเสร็จนะครับเธอก็ จะมอบ skill ให้กับเราครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่ามันคือ skill อะไร skill Needolin นี่ skill นี้ครับ สามารถกด Y ค้างไว้หรือปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อบรรเลงเพลงนั่นเอง นี่ครับทุกคน ถ้าเจอประตูคล้ายๆกับหน้ากากแบบนี้ครับ กดสามเหลี่ยมบรรเลงเพลงครับ ประตูนั้นมันก็จะปลดล็อกเลยนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรวะทุกคน หลังจากนั้นครับให้เราไปทางขวามือครับ มันก็จะมีกลไกอยู่นะครับ ให้เรานั่งลิฟต์ตรงนี้แหละครับ ทุกคนเอ๋ยลงไปด้านล่างนะครับ พอเราลงมาด้านล่างแล้วครับ เราจะได้มาเจอกับจุดหลักของเบลฮาร์ดนะครับ นี่ก็คือสถานที่ปลอดภัยหรือ safe zone นะครับ ก็จะได้เจอตะลุงใจดีครับ นี่ยินดีต้อนรับผู้แสวงบุญที่เหนื่อยล้านะ มาที่นี่ได้ สามารถมาพักได้แล้วก็ไปหาเจ้าของร้านฟรีนะครับเพื่อที่จะรับภารกิจนะครับ เยอะจริงๆนะครับ <laughs> อ่ะและให้เราไปไกลเลยครับทุกคนนะ ให้มาที่ถนนแห่งบาปเลยนะครับ นี่เราจะได้เจอกับศิลาจารึกนะครับ นี่ยอมรับการตัดสินในการเดินทางไปข้างหน้าของผู้แสวงบุญ ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ย แล้วก็เดินทางไปเรื่อยครับ ทุกคนเอ๋ยเพื่อหามานั่งนะครับ นี่แล้วก็เซฟไว้ก่อนนะ